สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมครับกับช่วงของ Blues Today โดยผมปาล์ม3บาท5บาทที่จะมาสรุปข่าวของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในทุกวันนะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปติดตามข่าวที่เกิดขึ้นในวันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีเหมือนเดิมครับ ขอบคุณทางฝั่งของ Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับ ก็ช่วงนี้มีโปรโมชั่นแรงท้าฝนกับราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียง 6.99 แสนบาทครับ ตอกย้ำ MPV สุดคุ้มค่า พร้อมขับฟรี 90 วัน หรือผ่อนเริ่มต้น 4,999 บาทนะครับ มีจำนวนจำกัดครับ ใครสนใจไปดูกันได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็เรดเลมอนโซดา มีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับ ใครที่อยากสดชื่นตลอดการทำงานช่วงบ่าย แนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาเลยนะครับ แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าใครอยากจะไปชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกบรรยากาศแบบติดขอบสนามนะฮะ เป็นเกมคู่ระหว่างเชลซีกับอาร์เซนอลอีกคู่หนึ่งเนี่ยจะเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แล้วเราก็จะพาไป เรียกว่าช้อปปิ้งที่ออกฟอร์ดสตรีทนะครับ รวมไปถึงไปดูสนามรังเหย้าของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วก็เชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับ ก็ใครสนใจฮะ เหลืออีกไม่กี่ที่แล้วนะครับ เบื้องต้นเนี่ยประมาณ 5 หรือ 6 ที่เท่านั้นเอง ก็สนใจสอบถามได้ครับ โทรมาเลยฮะ 065 158 5165 นะครับ อ่ะไปว่าถึงข่าวที่น่าสนใจมีอะไรกันบ้างครับ เมื่อวานนี้มี Official แถลงการจากเชลซีเรื่องการบาดเจ็บของชุควูเอเมกาก็บอกว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยชุควูเมกาเขารับการผ่าตัด และตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มฟื้นฟูครับ นักเตะวัย 19 ปีจะทำงานกับทีมแพทย์ของสโมสรในการฟื้นฟูร่างกายที่คอบแฮมนะครับ ซึ่งฝั่งของ Sunday Times เนี่ยก็รายงานว่าทางชุควูเมกาเนี่ยน่าจะต้องพักแข้งประมาณ 6 สัปดาห์นะครับ สโมสรเนี่ยไม่ได้บอกนะว่าพักนานขนาดไหน แต่ว่าฝั่งของ Sunday Times เนี่ยบอกว่า 6 สัปดาห์นะครับ ขณะเดียวกันครับ ข่าวดีฟุตบอลลอนดอนรายงานว่าอาร์มาโดโบรยาเนี่ยกลับมาฝึกซ้อมกับทีมแล้ว ซึ่งคาดว่าเจ้าตัวน่าจะฟิตกลับมาช่วยทีมได้เร็วๆนี้นะครับ ซึ่งโบรยาเนี่ยก็โพสต์ภาพตัวเองซ้อมครับ พร้อมข้อความที่บอกว่า ถ้าต้องการจะดูดีในสายตาคนหลายพันคนเนี่ย คุณต้องพยายามให้หนักหลายพันครั้งโดยที่ไม่มีใครเห็นนะคะแหมก็คมเลยฮะสำหรับโบรยานะครับ ขณะเดียวกันข่าวดีเมื่อวานนี้ก็มีภาพของเบอร์โดเบเดชิลครับกลับมาลงซ้อมอย่างเป็นทางการให้กับทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ นอกจากนี้ครับ เบนจาคอบครับรายงานว่า โรเบิร์ตซานเชสเนี่ยได้รับการพิจารณาให้เป็นมือหนึ่งของเชลซีในฤดูกาลนี้นะครับก็ถึงแม้ว่าเราจะได้ผู้รักษาประตูเปโตรวิชมาใหม่ฮะแต่ว่าสื่อยังรายงานว่าโรเบิร์ตซานเชสน่าจะยังเป็นมือหนึ่งเหมือนเดิมนะฮะ นอกจากนี้ครับพรีเมียร์ลีกยืนยันครับว่า โรเบิร์ตโจนส์ครับจะทำหน้าที่ตัดสินเกมที่เชลซีจะพบกับลูตันทาวน์นะครับส่วนห้อง VAR เนี่ยจะเป็นพอลเทียนี่นะครับก็เชลซีจะเตะกับลูตันเนี่ยคืนวันศุกร์เวลา 2:00 นนะครับ ส่วนข่าวการซื้อขายย้ายทีมครับก็ฟุตบอลลอนดอนรายงานบอกว่ายอร์เย่เปโตรวิชผู้รักษาประตูคนใหม่ที่มีข่าวตกลงกันได้เมื่อวานนี้นะฮะมีคิวเดินทางมาอังกฤษ มาถึงเนี่ยในวันพฤหัสบดีนะฮะเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายก่อนเปิดตัวกับทางเชลซีนะครับ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ใน ช่วงเย็นนะฮะก็มีการยืนยันนะนิวคาสเซิลคว้าตัวลุยส์ฮอลเรียบร้อยครับสัญญายืมตัว1ฤดูกาลมีเงื่อนไขบังคับซื้อขาดในฤดูกาลถัดไปที่28ล้านปอนด์บวกโบนัสอีก7ล้านนะครับ หากนักเตะทำผลงานได้ตามเงื่อนไขนะครับ ขณะที่ The Athletic ครับออกมาบอกว่าเชลซีเคารพการตัดสินใจของลุยส์ฮอลครับและความต้องการของนักเตะคือย้ายทีมออกไปนอกจากนี้ครับในทีมเนี่ยตอนนี้มีแบ็กซ้ายอยู่หลายคนอยู่แล้วซึ่งหมายความว่ามันเป็นข้อตกลงที่เหมาะสมกับทุกฝ่ายนะครับก็ลุยส์ฮอลนี่ ในวัยเด็กนี่เขาให้สัมภาษณ์นะเขาเป็นแฟนนิวคาสเซิลนะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจที่ ทุกฝ่าย win ฮะนิวคาสเซิลได้นักเตะใหม่เชลซีได้ข้อเสนอที่มหาศาลเหมือนกันนะฮะ ขณะเดียวกันครับฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าณตอนนี้เนี่ยเชลซียังไม่ได้ เจรจาเพื่อจะเซ็นสัญญากับเบรนแดนจอห์นสันปีกของทีม Nottingham Forest นะครับ ส่วนของฟุตบอลลอนดอนครับรายงานว่ารายานแชกี้ฮะกลับมามีข่าวอีกแล้วครับรวมไปถึงโมฮัมเหม็ดคูดูสครับยังคงอยู่ในเรดาร์ของเชลซีในช่วง10วันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะแต่ตัวเลือกอื่นๆก็กำลังพิจารณาเช่นกันนะครับโอ้โหอันนี้นี่ รอได้เลยฮะ10วันสุดท้ายเชลซีจะมีข่าวอะไรบ้างนะสำหรับทางตัวริมเส้นทางขวาหรือว่านักเตะที่เล่นหมายเลข10นะฮะ ขณะเดียวกันมีรายงานว่าผู้จัดการทั่วไปของโรม่าครับบินมาลอนดอนแล้วนะครับโดยเชื่อว่าจะมาปิดดีลโรเมลูลูกากูนะครับอันนี้เป็นรายงานจากตุโต้เมอร์คาโต้นะฮะส่วนแมตต์ลอเนี่ยรายงานบอกว่าลูกากูเนี่ยไม่เคยได้คุยกับโปเชติโน่เลยสักครั้งเดียวนะครับและกำลังฝึกซ้อมกับทีม U21 ในขณะที่ลูกากูเองก็ยังย้ำว่าต้องการย้ายออกจากทีมและเชลซียังคงปฏิเสธที่จะปล่อยแบบยืมตัวนะครับ ขณะเดียวกันครับ Sky Sport ก็รายงานบอกว่าโรม่าเนี่ยพยายามเซ็นสัญญายืมตัวลูกากูครับอย่างไรก็ตามเชลซีไม่สนใจข้อเสนอครับและก็ต้องการขายขาดเท่านั้นนะฮะ ฝั่งของ Evening Standard ครับบอกว่าอาร์เซนอลต้องการให้เชลซีจ่าย50ล้านปอนด์ ในค่าตัวของฟอรินบาโลกันนะครับหลังจากเชลซีทับทามและสอบถามถึงความเป็นไปได้นะฮะ50ล้านปอนด์นี่โคตรแพงนะฮะ แหมแล้วบาโลกันนี่เพิ่งยิงในลีกเอิงซีซั่นที่แล้วฤดูกาลแรกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นผมนะ50ล้านนะผมไม่เอาดีกว่านะฮะ ขณะเดียวกันนะครับเดอะมิเรอร์ครับอันนี้ตีไม่เป็นลือเลยบอกว่าบาโลกันเนี่ยยินดีจะย้ายไปเชลซีครับโปเชตติโน่เองก็ต้องการเสริมแกร่งในแนวรุกและยกระดับความสนใจในตัวนักเตะซึ่งเชื่อว่าสุดท้ายแล้วอาร์เซนอลอาจจะยอมลดครับเหลือแค่40ล้านนะครับซึ่ง40ล้านนี่ยังไงก็แพงอยู่ดีนะฮะฝั่งของ Sky Sport ก็รายงานว่าโมนาโกและอาร์เซนอลครับยังคงพูดคุยกันอย่างต่อเนื่องในความเป็นไปได้ในดีลของบาโลกันครับขณะที่เชลซีเองก็สนใจนักเตะอยู่เช่นกันนะฮะ ส่วนลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานครับว่าเอเวอร์ตันครับเป็นอีกทีมล่าสุดที่ยกเลิกความสนใจในตัวของคาร์ลมาซันโอดอยครับแต่ยังสนใจเชดำของเซาท์แฮมป์ตันนะฮะโอ้เอเวอร์ตันนี่เสริมแต่ละตัวนี่พุ่งตรงทวรตกชั้นมากนะฮะนอกจากนี้ครับมีรายงานจากเดลี่เมลว่าเชลซีและแมนยูเนี่ยพร้อมแย่งตัวทางไดโน่คาบริจาครับกองหน้าดาวรุ่งวัย 16 ปีจากทีมคอสโตเจียนะครับไม่รู้ทีมอะไรฮะแล้วก็มามีข่าวเฉยเลยนะฮะโอ้งงมากฮะแต่ละตัวนี่ แปลกประหลาดนะฮะขณะเดียวกันครับเมื่อวานนี้ฮะมีรายงานบอกว่าทางเมสันเมาส์ครับมีอาการบาดเจ็บนะฮะโอ้เกมกับสเปอร์นี่จะหายจากสารระบบไปเลย แทบหลายคนบอกแทบจะไม่ได้เล่นนะแต่จริงก็ได้เล่นแหละแกก็วิ่งเยอะอยู่นะฮะก็มีอาการบาดเจ็บนะแล้วก็จะพลาดการลงสนามในเกมกับฟอเรสต์วันเสาร์นี้แน่และก็มีรายงานว่าเมสันเมาส์เนี่ยอาจจะ พลาดเกมที่เยือนอาร์เซนอลในวันที่3กันยายนนี้ คาดว่าน่าจะกลับมาอีกทีในช่วงเบรกทีมชาติในเดือนกันยายนนะครับโอ้ก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายนะฮะสำหรับทางแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่จะเป็นข่าวดีสำหรับแฟนเชลซีนะฮะขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ เวสต์แฮมก็ประกาศการคว้าตัว คอนสแตนตินอส มาโฟรปานอสครับอดีตกองหลังอาร์เซนอลที่ย้ายมาจากสตุตการ์ดเนี่ยมาร่วมทีมเวสต์แฮมแล้วครับด้วยค่าตัว18ล้านปอนด์นะครับก็ ตอนนี้เวสต์แฮมเป็นกองหลังเพียบเลยนะครับขณะเดียวกันฮะมีข่าวเรื่องของคูดุสเข้ามาเพิ่มเติม มีรายงานบอกว่าเวสต์แฮมเนี่ยยื่นข้อเสนอ42ล้านยูโรในการซื้อคูดูสครับแต่ข้อเสนอถูกปฏิเสธครับอันนี้เป็นรายงานจาก Sky Sport นะฮะโดยเข้าใจว่าคูดูสเนี่ยพร้อมจะย้ายมาค้าแข่งกับเวสต์แฮมเช่นกันนะฮะแต่ดูเหมือนว่า ดีล42ล้านปอนด์เนี่ยถูกปฏิเสธ12ล้านยูโรโดนปฏิเสธนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูว่าเชลซีเนี่ยสนใจในตัวของคูดูสจริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าเนี่ยเวสต์แฮมข้อเสนอล่าสุดโดนปฏิเสธไปแล้วนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ